สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับ2 สัปดาห์แล้วนะครับที่เราได้มีโอกาสนมัสการออนไลน์ ผมเชื่อแน่ว่า พวกเราคงมีความรู้สึก แตกต่างกันนะครับ แต่ ยังไงก็ตาม ต้องมีความรู้สึกแปลก ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา รอดจากภัยโควิด -19 นี้ และเรากลับไปนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์ แน่นอนครับ ชีวิตการนมัสการพระเจ้าของเราจะเปลี่ยนแปลงไป จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ หลายๆท่านอาจจะพบกับความจริงของการนมัสการพระเจ้า หลายๆท่านเมื่อ work from home ชีวิต ปกติที่เคย ต้องไปออฟฟิศ ต้องไปทำงาน ผมเชื่อแน่ว่า โลกทัศน์ วิสัยทัศน์ และการมองสิ่งต่าง ก็จะเปลี่ยนแปลงไปคริสตจักร คงไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถานที่มากจนเกินไปอีกแล้ว ความสำคัญของการนมัสการ ก็ไม่ใช่เป็นการจัดระเบียบนมัสการให้เรียบร้อยต่อไปอีกแล้ว ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เหตุการณ์โควิด -19 ทำให้เรา ทบทวนครับว่าสิ่งใดจำเป็น สิ่งใดที่สำคัญที่สุด และอะไรคือศูนย์กลางแท้จริงของชีวิตของเรา ที่เราอยู่ร่วมกันเป็นคริสตจักร พี่น้องครับคริสตจักรนั้นไม่ใช่ตัวอาคารสถานที่คริสตจักรนั้นไม่ใช่งานอีเวนต์ แม้ว่าเราจะร้องเพลง เราจะนมัสการ แต่ถ้าพระเจ้าไม่ได้เป็นศูนย์กลาง สิ่งต่างที่เราทำนั้นก็คงจะว่างเปล่าและอนิจจัง แม้ว่าเราจะร้องเพลงด้วยภาษา อะไรก็ตาม แต่ถ้าเราไม่ได้นมัสการพระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่จริงๆเราก็เปรียบเสมือนกับเป็นฆ้องหรือฉาบ ที่ส่งเสียงดังหนวกหูเท่านั้นเอง พี่น้องครับ แม้ว่าเราจะจัดระเบียบนมัสการได้อย่างงดงาม แต่ถ้า ไม่ช่วยให้เรานมัสการพระเจ้าได้อย่างถูกต้อง เราก็เป็นเพียงแต่ นักเต้นนักแสดง เราไม่ได้เป็นนักนมัสการ แม้ว่าคริสตจักรนั้นจะปูพื้นใหม่ จะทำเครื่องเสียงใหม่ ติดแอร์เย็นสบาย แม้ว่าเราจะดูแลงบประมาณอย่างดี ทำอย่างดี บางโบสถ์นั้นสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ด้วยซ้ำ แต่ถ้า ไม่มีการนมัสการที่แท้จริงเกิดขึ้น โบสถ์แห่งนั้นก็ไม่มีคุณค่าอะไรเลย โบสถ์แห่งนั้นก็กลายเป็น โบราณวัตถุ หรือพิพิธภัณฑ์เท่านั้น ผมขอบคุณพระเจ้านะครับที่เหตุการณ์โควิด -19 นี้ ทำให้หลายๆคน ได้มีโอกาสคิดใคร่ครวญว่าถึงเวลาแล้วหรือยัง ถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่เราจะ ค้นหาการนมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริง ค้นหาการนมัสการพระเจ้าที่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางอีกครั้งหนึ่งครับ หากพระองค์ไม่ได้เป็นศูนย์กลางของการชุมนุมกันของพวกเรา การที่เรามาโบสถ์ทุกวันอาทิตย์นั้น ก็เป็นเพียงแค่การตอบสนอง ต่อ การนับถือศาสนาคริสต์ของเรา ที่เราต้องถือปฏิบัติเป็นประจำ จนชิน พี่น้องครับ พระเจ้า ปรารถนาเครื่องบูชาและเครื่องเผาบูชาของเราหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่ครับ ความปรารถนาของพระเจ้า ในการนมัสการก็คือ การนมัสการที่มีความสัมพันธ์ครับ มีความสัมพันธ์เป็นศูนย์กลางโดยมีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง พระเจ้าต้องการพัฒนาความสัมพันธ์และนี่คือสิ่งที่ เป็นการนมัสการที่พระเจ้าแสวงหาจากมนุษย์ครับ เป็นสิ่งที่พระเจ้าแสวงหา การนมัสการพระเจ้าคือพระเจ้าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ ของพระองค์กับพวกเรา พี่น้องครับการนมัสการพระเจ้า อย่าง มีความสัมพันธ์ เป็นศูนย์กลางก็คือ เราต้อง เคลื่อนตัวเราเองเข้าใกล้พระองค์ แล้วพระองค์ก็จะมาเข้าใกล้เรา พี่น้องครับยากอบบทที่4ข้อ8พูดชัดเจนครับ ยากอบบทที่4ข้อ8นะครับ ท่านทั้งหลายจงเข้าใกล้พระเจ้า และพระองค์จะเสด็จมาใกล้ท่าน โปรดฟังครั้งครับ ท่านทั้งหลายจงเข้าใกล้พระเจ้า และพระองค์จะเสด็จมาใกล้ท่าน พระคัมภีร์ข้อนี้นะครับทำให้เรารู้ว่า ในการ ที่เราต้องการเข้าใกล้พระองค์ ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าเรียกร้องครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเราเป็นผู้ที่เริ่มเข้าใกล้พระองค์เป็นความปรารถนาของเราแน่นอนครับ ความปรารถนาของพระเจ้าที่มีอยู่เดิมนั้นจะสำเร็จเพราะอะไรครับเพราะว่า เราจะได้รับการเข้าใกล้ ที่มาจากพระเจ้านั่นเอง พี่น้องครับ การที่เราจะนมัสการพระเจ้านั้น ผมได้แบ่งปันให้กับพี่น้องฟังเมื่อวานนี้ไปแล้วนะครับว่าต้องมีการเตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้พร้อม นั่นคือท่าทีของการที่เราจะ ขยับตัวเข้าใกล้พระเจ้าครับ เป็นการแสดงออกที่ออกมาจากชีวิตและจิตใจ ผมอยากจะเรียนทุกท่านนะครับว่าการเตรียมตัวคือการแสดงออกถึงท่าทีที่เราอยากเข้าใกล้พระเจ้า ท่าทีที่เราอยาก บอกกับพระองค์ว่าข้าพระองค์มาแล้ว และพร้อมที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ พี่น้องครับการนมัสการที่พระเจ้าแสวงหา แท้จริงแล้วขึ้นอยู่กับการริเริ่ม พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ริเริ่ม เพื่อที่จะให้เราเข้ามาหาพระเจ้า และพระองค์ก็บอกกับเรา บอกว่าให้เราเข้าใกล้พระเจ้า แล้วพระเจ้าจะเสด็จเข้ามาใกล้ท่าน พระองค์เริ่มต้นบอกเราว่า เมื่อเราเข้าใกล้พระองค์ พระองค์ก็จะมาใกล้เรา นี่คือการริเริ่มจากพระเจ้าครับ พระองค์รู้ว่าวิธีเดียวในการแสดงออกถึงการนมัสการอย่างแท้จริง ก็คือการที่เราละทิ้งแผนงานของเราละทิ้งความตั้งใจเดิมๆของเรา หันกลับไปเพื่อให้การนมัสการพระเจ้าแผนการของพระเจ้าความตั้งใจของพระเจ้าสำเร็จครับ แต่ด้วยความเชื่อมั่นในฤทธานุภาพสูงสุด และพระคุณ ที่ไม่สิ้นสุดของพระองค์ ด้วยความเชื่อเช่นนี้ เราจึงเข้ามานมัสการพระเจ้า เราจึงยอมที่จะถ่อมใจลง เรายอมที่จะวางแผนงานของเรา วางภารกิจของเรา หลายๆคนก็ยุ่งอยู่กับงานต่างๆที่รับผิดชอบ หลายๆคนก็ยุ่งอยู่กับบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองทำตัวเองชอบ หลายคนก็อยากจะไปตีกอล์ฟ หลายๆคนก็อยากจะไปทำนู่นทำนี่ หลายๆคนก็อยากจะพาลูกไปเรียนพิเศษ พี่น้องครับสิ่งต่างเหล่านี้ ซึ่งเป็นแผนการของเรา เราต้องละทิ้งกำหนดการของเรา เพื่อแผนงานของพระเจ้าจะสำเร็จ ดังนั้นการเตรียมเวลาหรือการจัดเวลาตั้งเวลาไว้ก่อน จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เมื่อวานผมได้พูดไปแล้วนะครับว่าจงตั้งเวลาไว้ก่อน และเวลานั้นเป็นเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ ท่าทีอย่างนี้ครับ ทำให้การนมัสการพระเจ้าที่แท้จริงจะหลั่งไหลออกมาได้ พี่น้องครับ ดนตรี หรือการนมัสการพระเจ้าหรือแม้กระทั่งศิลปะ และ ความเป็นชุมชนของเรา ก็จะส่องสว่างเป็นดวงไฟเป็นความหวัง กับคนทั้งหลายได้การทำงานมิชชั่นของเรา การทำงานประกาศของเรา การที่เราจะสร้างสาวก เราจะทำอะไรเพื่อพระเจ้านั้นก็จะมีความหมาย โดยเริ่มต้น จากการนมัสการครับ มีคนพูดเช่นนี้นะครับว่า เส้นทางสู่การนมัสการ เป็นการเดินทางชั่วชีวิต เส้นทางสู่การนมัสการเป็นการเดินทางชั่วชีวิต และเมื่อค้นพบพระเจ้ามากขึ้นในพระคำของพระองค์แล้ว เราจะเห็นพระองค์ทำงานอย่างต่อเนื่องในชีวิตของเรา พี่น้องครับ การนมัสการนั้นคือ การเดินทางชั่วชีวิต การนมัสการนั้นคือชีวิตจิตใจของพวกเรา การนมัสการพระเจ้าของเรานั้นเป็นการค้นพบพระเจ้าค้นหาพระเจ้า ผ่านพระวจนะของพระองค์ครับ และเราจะเห็นพระเจ้าทำงานต่อเนื่อง พระเจ้าทำงานมากพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา อย่างต่อเนื่องครับ ในชีวิตประจำวันของเราแต่ละวันแต่ละวันพี่น้องครับ ให้เรามีความเชื่อเช่นนี้ เราจะเห็นชัดเจนนะครับว่าพระเจ้าต้องการที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ ของพระองค์กับเรา พระเจ้าปรารถนาที่ให้เราเรียนรู้ ผ่านพระวจนะของพระเจ้าเรียนรู้จักพระองค์มากขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเรายิ่งรู้จักพระองค์ การนมัสการพระเจ้าของเรานมัสการพระองค์ของเรา ก็จะทำให้เรายิ่งซาบซึ้งเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือว่า เมื่อยิ่งรู้จักพระองค์มาก ผ่านพระวจนะของพระเจ้าในการนมัสการพระองค์ เราก็จะยิ่งซาบซึ้งเราก็จะยิ่งรักพระองค์มากขึ้นเท่านั้น เราก็จะยิ่งตอบสนองพระองค์อย่างถูกต้องถูกทางมากขึ้นเท่านั้น พี่น้องครับหลายๆครั้งผู้คนมองในโลกทุกวันนี้ว่า ไปนมัสการพระเจ้าแล้วได้อะไร เพราะฉะนั้นคริสตจักรก็เลย จัดบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่ให้สมาชิกรู้ว่าเมื่อนมัสการพระเจ้าเขาจะได้อะไร แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่า ต้องมองกลับกันครับว่าเมื่อพวกเรามานมัสการพระเจ้าแล้วพระเจ้าได้อะไรต่างหาก พระเจ้าพอพระทัยหรือไม่ต่างหาก พี่น้องครับหากว่าพระเจ้าพอพระทัย สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเราทั้งหลายก็คือความสุขและพระพรครับ พี่น้องครับ ฉะนั้นเรากลับมาดูหัวใจของการนมัสการพระเจ้าจริงๆ ถ้าลองใคร่ครวญลองคิดพิจารณาจริงๆ ก็คือ หัวใจของการนมัสการพระเจ้าคือชีวิตที่ยอมสละทุกอย่าง ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของตัวเอง ซึ่งเราไม่ต้องคิดว่าเราจะได้อะไร แต่ เป็นการที่เรามาปรากฏตัว ต่อหน้าบัลลังก์กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงพระชนอยู่ ด้วยหัวใจที่ถ่อม พร้อมที่จะวางชีวิตและแผนงานของเราลง และรับ ชีวิตรับแผนงานที่มาจากพระเจ้าครับ พี่น้องครับเส้นทาง สู่การนมัสการเป็นเส้นทางที่เราจะค้นพบพระเจ้า การนมัสการพระเจ้า จะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสูง ตราบใดที่เรามองการนมัสการพระเจ้าว่า พระเจ้าต้องการอะไร เรากำลังทำให้พระองค์พอพระทัย หรือไม่ และการที่เราทำให้พระองค์พอพระทัยนั้นก็คือเรารู้ใจพระองค์หรือเปล่ารู้ความต้องการของพระองค์หรือไม่ เรารู้จักพระองค์มากขึ้นหรือไม่ เรารู้จักที่จะเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นหรือไม่ เพื่อที่ในที่สุดแล้วพระเจ้าจะเสด็จเข้ามาใกล้กับเรา นี่คือข้อคิดในเช้าวันนี้นะครับ ที่ผมอยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้อง หากเรามีการนมัสการพระเจ้าประจำวันส่วนตัวของเรา แล้วประจำครอบครัว ของเรา ประจำทุกอาทิตย์ พี่น้องครับเราต้องนำให้เกิดการนมัสการพระเจ้า อย่างที่พระองค์ต้องการ ให้ได้ครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องจากทุกท่าน ในการที่เราจะแสวงหาพระองค์ เพื่อที่ เราจะพัฒนาการนมัสการพระเจ้าอย่างที่พระองค์ต้องการจริงๆให้ได้ อาเมน